หลับ ไอ้หนู ต้องกลับไปนู้น มันก็ดีว่ะ
สวัสดีพี่ๆนานานักยิงปลาทุกๆท่านเลยนะครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆนานาออกมายิงปลา ล่องครับของ เส้นนี้เขาว่าปลาล่องดีครับ เดี๋ยวผมจะมา ลองนั่งเฝ้าดูครับว่ามันจะมีตัวล่องป่ะครับ โอเคครับพี่ๆนานาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันครับว่าผมจะได้สักกี่แต้มครับวันนี้ มาครับ
โดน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  เข้าป่าเลยเฮ้ย พัน นี่ ปลานิลตัวแรก ตัวแรกเลยครับผม ไปหาอะไรมาใส่ดีกว่า ดู โอ้ย นี่ครับฝ่ามือ หลับ ตัวฝ่ามือ ยิงทะลุแก้ม ไอ้หนิง ลิ้น ตัวดี รับเลย ใต้น้ำ ไม่ยอมขึ้น ยิงไม่ถนัด วิ่ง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  ค่ายอะไรเวทไข่ ติดเบ็ด จบเลยนะ เบ็ดลาวไข่ก็ไม่รู้ แล้วก็วางแบบไม่เห็นด้วยนะ หลุด เอ้ยยิงไม่ได้ซะแล้วตรงนี้ ต้องขยับ เดี๋ยวฝ่ามือ ขยับดีกว่า ยิงหมดเลยตัวรุ่นๆนะ หาตัวใหญ่ร้องมันยังไม่เจอเจอแต่ตัวรุ่นเนี่ย ว่าตัวดีล่องกลับไปนู้นนะ โดน ตัวนี้ล้นๆ
อะไรปลานิล
นี่ ได้ตัว รุ่นๆตรงนั้น ไม่มีตัวใหญ่เลยตัวฝ่ามือนั้น ล่องกลับไปนู้น ล่องกลับไปนู้น โดน ขึ้นค่ายได้ปะวะ นั่นไงล่ะ ติดค่ายจนได้ โอ้โห จบทางนี้ โอ้ย ติดกาย เซ็ง ทิ้งปลาเลย เท่ ตัวลุ้นๆยิงหมดตอนนี้ นั่นนะ ยิงหมดตอนนี้ โอ้พี่ตัวใหญ่ด้วย นู่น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 ฟูงนะ นู่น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 ไปนู่นแล้ว ใจเย็นเดี๋ยวไปค่อยยิงนะ โอ้โห นี่ห่าตัวนี้ตัวใหญ่จะยิงอยู่แล้ว โดนโดนโดน
เลยไปทางนู้นไม่มีเลย ฮะ เลยไปทางนู้นไม่มีไหมเลย
นี่ โดนไหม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  เฮ้ยไม่ถูกอะไรวะ ลงนะตายไป ขามนั่งนิดเดียวเฮ้ยโดน โดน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  อยู่ไกลชัด ป้าอะไร เห็นยาวๆ ลูกยี่สกไก่ห่านึกก็ปลานิล แล้วก็โดนนะน่ายิงต้องไก่ เห็นมันยาวๆไอ้ห่า ฮะ หลุดไปเลย ติด อันนี้ลุ้นๆตัวดีวะตัวนั้นตัวดีวะ นั้นตัวดีวะ ตัวนั้นตัวดีวะ เขาหัว นี่ ตัวดีตัวนี้
ถึงบ้านแล้วครับนานานี่ ปลาวันนี้ครับปลาตัวไม่ใหญ่ครับวันนี้ หายากครับ เดี๋ยวดูผมได้กี่ตัว เอ้ย ตัวลุ้นๆพอสวยอยู่ นี่ตัวใหญ่ ตัวดีอยู่ตัวนี้ นี่ครับได้อยู่แค่นี้ครับได้กี่ตัววะ 2 4 6 8 10 12 14ตัวนะได้14ตัวตัวพอใช้ได้เลย นี่ครับ วันนี้ โอเคครับพี่ๆนะนี่ก็เป็นผลงานของวันนี้ครับที่ออกไปยิงปลาล่องมาครับตัวก็ พอใช้ได้อยู่ครับไม่ถือว่าเล็กมากครับ มันก็ล่องเป็นช่วงๆครับ ลมแรงก็ไม่ค่อยมีตัวแล้วครับโอเคครับไงก็ขอบคุณพี่ๆนะทุกคนที่เข้ามารับชมวิดีโอคลิปนี้ด้วยนะครับฝากผลงานผมไว้ด้วยนะครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับนะสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ